ครับวันนี้เราเดี๋ยวเราจะพาไปตามดู การหาปลาครับ วันนี้ เราจะทำหาปลาน้ำแม่น้ำโขงนะครับ โดยสูตรลากลากอวนครับหรือลากลากมองครับบ้านเราครับ ดู นี่ก็เป็นไปแม่น้ำโขงครับ วันนี้เราก็มากับ พานครับอันนี้ก็คือ ดูหน้าใกล้กันแล้ว อันนี้ก็ พานเทโซ่ครับอันนี้ <laughs> หลังจากเว้น ว่างเว้นจากการ กินเหล้านะครับก็มาหาปลานะครับเพื่อทำกับแกล้มนะครับ เราเราจะตามไปดูว่า จะได้ไหมนะครับ
น้อยมีที่ของเราของเรา
นี้ อีกคนหนึ่งก็อยู่ฝั่งนู้นครับ เราก็จะลากไปประมาณ ห้าสิบเมตรนะครับ
โอ้ต่ำหลายอยู่
เราต้องรอดูว่าจะได้นะครับ ใครกินตามมาได้นะครับ เดี๋ยวโปรดติดตามตอนต่อไปครับเดี๋ยวตามไปดู